สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะไปเรียนรู้หน่วย ฤดูหรรษา วันนี้ครูผ่องจะมาพูดถึงสาระที่ควรเรียนรู้ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ หรือว่าชื่อฤดูกาลนั่นเองค่ะ สอง ฤดูร้อน สาม ฤดูฝน สี่ ฤดูหนาว ห้า การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูกาลค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้กันนะคะเด็กๆ ครูผ่องก็มีบทเพลงมาให้เด็กๆได้รับฟังกันด้วยค่ะ ชื่อเพลงฤดูกาลค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติคือการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติทั้งในระยะยาวและระยะสั้น สภาพแวดล้อมของโลกเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ทั้งเป็นระบบและไม่เป็นระบบ เป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้จักเกี่ยวกับปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นในแต่ฤดูกาลกันนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าปรากฏการณ์ตามธรรมชาติคืออะไร ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติเป็นปรากฏการณ์ที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นเอง แต่มีผลกระทบกับมนุษย์ ตัวอย่างเช่น เหตุการณ์ที่พบเห็นโดยทั่วไปเช่น ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า พายุ และเหตุการณ์ที่ไม่พบบ่อยมากนัก เช่น สุริยุปราคา ฝนดาวตก เป็นต้นนะคะเด็กๆ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในแต่ฤดูกาลกันนะคะ เริ่มกันที่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในช่วงฤดูร้อน เกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนที่สำคัญในช่วงฤดูร้อนนั้น ของปีอากาศจะร้อนอบอ้าวและแห้งแล้ง บางพื้นที่พื้นดินแห้งแตกระแหง อาจมีพายุฤดูร้อนบ้างในทางตอนเหนือของประเทศนะคะ ฤดูฝน ปรากฏการณ์ที่เรามักจะพบในช่วงฤดูฝนนั้น ได้แก่ ปรากฏการณ์ทรงกฎของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ การเกิดรุ้งกินน้ำ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เป็นต้น ฤดูหนาว แม่คะนิ้งคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติจะเกิดขึ้น เมื่อถึงคราวที่ลมหนาวพัดมาเยือน ส่งผลให้ภูมิอากาศของประเทศไทยลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางตอนเหนือของประเทศ และอากาศที่หนาวเย็นเยือกนี้ ก่อให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง หรือที่เรียกว่าแม่คะนิ้งขึ้น ซึ่งจะพบได้ตามหุบเขาหรือยอดเขาที่อากาศหนาวจัด และนี่คือตัวอย่างปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในแต่ฤดูกาลที่เกิดขึ้น ซึ่งนอกจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ยังมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเกิดขึ้นในแต่ละช่วงฤดูกาลค่ะ การปฏิบัติตนในฤดูกาลต่างๆนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆพอจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าการปฏิบัติตนในแต่ฤดูกาลตามสภาพอากาศจะแตกต่างกันออกไป ดังนั้นการดูแลและการปฏิบัติตนของเราก็จะแตกต่างกันเช่นเดียวกันค่ะ เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย การปฏิบัติตนในฤดูร้อน ในฤดูร้อนนั้น เราควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าไม่หนามากนัก ใส่สบาย ระบายอากาศ ยกตัวอย่างเช่น เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้น และเมื่อออกไปข้างนอก เราควรที่จะพกร่มหรือใส่หมวกไปด้วยนะคะเด็กๆ การคลายความร้อนโดยการเปิดพัดลม หรือเปิดเครื่องปรับอากาศ ก็จะช่วยให้คลายร้อนได้นะคะ ในฤดูร้อนเราควรจิบน้ำบ่อยๆในระหว่างวันนะคะ เพื่อไม่ให้ร่างกายเราเกิดการกระหายน้ำนั่นเองค่ะ ฤดูฝน การปฏิบัติตนในฤดูฝน หากมีฝนตกหรือลมพัดแรง เราควรที่จะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในที่ที่มีความปลอดภัย และเมื่อจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านนะคะเด็กๆ เราควรที่จะพกร่ม ใส่เสื้อกันฝน ใส่รองเท้าบูท เวลาออกไปข้างนอกด้วยนะคะ และเมื่อมีฝนตกหรือลมพายุมาเด็กๆ ไม่ควรที่จะไปอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เพราะว่าต้นไม้อาจจะโค่นหรือหักลงมาทับเด็กๆได้ค่ะ ไปนะคะ เป็นฤดูหนาว การปฏิบัติตนในฤดูหนาว เราควรหมั่นออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง และเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย เราควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เช่น เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ถุงเท้า ถุงมือ หมวก ผ้าพันคอ และเวลาที่เด็กๆนอนนะคะ เด็กๆควรที่จะห่มผ้า เพราะเวลากลางคืนอากาศจะหนาวมาก จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเย็น และเด็กๆอาจจะไม่สบายได้ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักการปฏิบัติตนในฤดูกาลต่างๆแล้วนะคะ คุณครูผ่องก็อยากจะฝากให้เด็กๆทุกคนปฏิบัติตนให้เหมาะสม ให้เข้ากับฤดูกาลต่างๆด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะเด็กๆ Season ฤดู Summer ฤดูร้อน Raining Season ฤดูฝน Winter ฤดูหนาว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ